สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกการใช้ชีวิตประจำวันตอนช่วงโควิดนะครับ นี้เราเราตื่นมาแล้วก็รดน้ำต้นไม้ก่อนฮะตอนบ่ายถ้าไม่ได้ซักผ้าก็เปิดคอมเล่นเกมครับ ตอนเย็นก็ไปวิ่งออกกำลังกายครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มารอเรียนคาบเช้าคือตอนเช้ามีเรียนเก้าโมงนะคะ ก็ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียนคาบแรกเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาแบบทำการสอบที่อาจารย์ให้สอบนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอไปสอบก่อนนะคะ แบบเป็นแบบเทสแบบทดสอบอะไรประมาณเนี้ยของอาจารย์นี่แหละ ก็แบบกำลังวุ่นวายอยู่เดี๋ยวเราขอไปสอบก่อนนะคะ
อยู่ปัจจุบันเนี่ย
ตอนนี้นะคะก็คือเริ่มเรียนคาบบ่ายแล้วนะคะก็คือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
มันก็เกิดมาจากสิ่งที่มีในธรรมชาตินั่นแหละแต่ว่ามนุษย์อะยัง
คลิปสำหรับแบบอยู่ในยุคโควิดที่แบบต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงนะคะ เราตื่นสายนิดหน่อยค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด แต่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง แต่ตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็เดินมาเล่นกับน้องๆกันค่ะ นี่นะคะทุกคน น้องเด็กๆบ้านเราจ้า นี่นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะกินซีเรียลกันนะคะทุกคน ส่วนน้ำเราจะกินเป็นเป๊ปซี่กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเป๊ปซี่กันไปเลย นี่นะคะทุกคน เราจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นโทรศัพท์สักพักค่ะ แล้วก็เล่นเฟซเล่นไอจีปกติค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอไปล้างจานกรอกน้ำแล้วก็รอไล่วัวกันนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคน
เออ
ไอ จี เรา ฝากไปฟอน follow ไอ จี ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่น ไปอีกสักพักค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นเลยนะคะ
นี่เราก็เล่นไป ได้กับชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงค่ะทุกคน ห้าโมงสามสิบเก้า เดี๋ยวเราจะไป ล้างจานกันก่อนนะคะ นี่เราก็ล้างจานแล้วนะคะ พอล้างจานเสร็จเราก็จะไปกรอกน้ำค่ะ แล้วก็เหลือไปดูวัวนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไล่วัวค่ะทุกคน เพราะว่าน้าเราไล่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดู เจ้าวัวน้อยของเรากันนะคะ
นี่นะคะทุกคนก็เป็นเวลาหกโมงแล้วค่ะ เราจะพามาดูวัวบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ชื่อน้องโกโก้กับน้องโควิดนะคะทุกคน
นี่ก็คือหนึ่งวัน ของเรานะคะ เพราะว่าวันหยุดเราก็ไม่ค่อยทำอะไรเลย ฝนตกด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าถึงชีวิตประจำวันที่เราใช้ระหว่างโควิดกันนะครับ ไปกัน
แล้วเราก็มาทำงานบ้านกันนะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับ
หลังจากที่ทำงานบ้านเสร็จแล้วก็มานั่งฟังเพลงครับ สักครึ่งชั่วโมงครับ แล้วเราจะไปทำอย่างอื่นกัน
มาออกกำลังกายกันนะครับ
สำหรับชีวิตประจำวัน ระหว่างโควิดผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Back to the sound.